Z TV.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้วครับกับเราสองคนนะครับในช่วง Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ ISUZU ครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันที่สนาม ISUZU 4x4 LAND จังหวัดปทุมธานีครับ
ครับ
กับสถานีที่ 6 ครับผม
สถานีนี้ก็จะเร้าใจมีความยากแล้วก็หวาดเสียวไปด้วยชื่อว่าหกเหินระทึกครับไปตามดูครับว่าเทคนิคการขับในสภาพทางที่จำกัดเทคนิคต่างๆที่ต้องเอามาใช้เพิ่มมีอะไรบ้างเชิญชมครับ
ครับผม มาที่สถานีที่6ครับคุณผู้ชมครับ ชื่อหกเหินระทึก
ใช่ครับ
จะระทึกแค่ไหนและยากแค่ไหนวิธีการขับยังไงเดี๋ยวถามพี่ยุทธครับ
ครับเทคนิคการขับในสภาพทางธรรมชาตินะครับเราจะรู้สึกว่าบางครั้งไปในสภาพที่เป็นทางแคบมองเส้นทางแล้วคล้ายๆเป็นลักษณะโค้งคูคลอง กรณีที่เราขับรถเข้าไปเนี่ยก็ต้องย้ำนะครับว่าเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย
ครับผม
ทั้งนี้ในส่วนของความเป็นรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อของ Isuzu V-Cross 4x4 เขาจะมีความเป็นขับเคลื่อน4ล้อที่คือให้ระบบขับเคลื่อน4ล้อที่เราเข้าสู่เกียร์ slow
ครับผม
และรวมถึงการใช้ในส่วนของ Parking Aid Sensor นะครับก็หมายความว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ที่อยู่ที่กันชนด้านหน้า
ครับผม
4 ด้านหลังอีก 4 แล้วก็จะปรากฏที่จอด้านหน้าเช่นกันกรณีที่เราขับรถเนี่ยถ้าเราเปิดระบบไว้เขาก็จะมีการตรวจสอบครับว่าด้านหน้าซ้ายด้านหน้าขวาด้านหลังชิดเข้ากับลักษณะของเส้นทางไหมมีโอกาสเสี่ยงอะไรไหมนะครับ
ครับ ครับผม
เป็นการวัดเป็นตัวช่วยระยะต่างๆได้ดีมากขึ้นนะครับเทคนิคการขับเข้าไปในทางเอียงก็ต้องย้ำนะครับว่าใช้ความเร็วต่ำๆ
ครับผม
ประคองพวงมาลัยให้ดีแล้วต้องเช็คนะครับว่าขีดความสามารถสูงสุดในการเอียงของรถยนต์แต่ละยี่ห้อไม่เท่ากัน กรณีในส่วนของรถยนต์ Isuzu V-Cross 4x4 ก็เอียงซ้ายและเอียงขวาสูงสุดได้ที่ 49 องศา เราก็จะขับรถเข้าไปได้อย่างมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นครับพร้อมแล้วนะครับไปเลยนะครับแรกสุดเราจะไต่เนินขวาก่อนนะครับ
ครับผมพร้อมแล้วฮะ ลุยไปพร้อมๆครับผม
ตอนนี้ไปด้วย 4L เกียร์ 1 รอบเดินเบาคันเร่งไม่ได้ใช้นะครับจะให้รถค่อยๆไต่ขึ้นไปอย่างช้าๆแล้วเราจะต้องเป็นคนกำหนดทิศทางของรถยนต์แล้วก็ดูครับว่าพวงมาลัยเนี่ยเราควรจะหักสู้เนินไว้ขนาดไหนนะครับ ตอน
พี่ยุทธครับถ้าเราขับไปเลยโดยที่เราไม่ได้เอียงขึ้นไปอย่างเงี้ยมันตรงๆไปเลยอย่างเงี้ยได้ไหมพี่
ครับ ได้ครับแต่หมายความว่าอันนี้อยากให้เช็คนะครับว่าถ้าเราจะปรับในส่วนของการขับแล้วก็สามารถสู้ความเอียงแล้วก็ไปในทางเอียงไปได้ขนาดไหนอันนี้คือการจำลองทางไว้ให้ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับคือเอียงจริงๆนะครับแล้วเราจะต้องมีทักษะมีสมาธิที่ดีในการขับนะครับเราจะได้เช็ค
อันเนี้ยพี่ยุทธก็ปล่อยไหลเลยไม่ต้องเหยียบคันเร่งอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ รถยนต์ปีนได้มากกว่านี้นะครับแต่ก็ให้เห็นสภาพก็คือว่าขับที่แบบเอียงพอดีพอดีแล้วก็พอรับมือไหวคือขนาดนี้นะครับ
ครับ
ก็จะได้เช็คครับว่ารถยนต์ที่มีความสามารถในการเอียงซ้ายแล้วก็เอียงขวาทำได้สูงสุดที่กี่องศา
ครับผม
แล้วเราเป็นผู้บังคับควบคุมรถยนต์ก็จะต้องมีสมาธิมีสติที่ดีในการควบคุมครับ
โอ้โหพี่ยุทธครับสถานีนี้นี่สุดๆเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ตอนที่พี่ยุทธขับแล้วเอียงเนี่ยคุณผู้ชมผมเนี่ยแทบจะเอามือไปแตะพื้นได้เลย
ครับ
หวาดเสียวมากพี่
ก็อย่างที่บอกนะครับทักษะการขับขี่ที่ถูกต้องการเรียนรู้เทคนิคการขับที่ถูกต้องจำเป็นครับ
ครับผม ครับ แล้วก็ที่สำคัญผมว่ารถดีมากนะ
ครับ
ทำให้ขับได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่ครับอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็สเปครถยนต์ที่ดีทำให้เราเนี่ยขับง่ายแล้วก็มั่นใจนะครับ
ครับผม ครับผมอ่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ก็ต้องขอบคุณครับ Isuzu V-Cross 4x4 และก็สนามแห่งนี้ครับ Isuzu 4x4 Land จังหวัดปทุมธานีครับยังไม่หมดนะฮะสถานีต่อไปรออยู่ในสัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก